สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้แอปตัวใหม่นะคะ แอปเบลอๆใครที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสวยไม่ค่อยหล่อคุณลองมาใช้แอปนี้นะ จะรู้สึกว่ามันดูดีอ่ะ เพราะมันเบลอหน้าเราไปด้วยนะคะ ก็จะมาเล่า เกี่ยวกับการไปประชุมกับพี่ยมมาประชุมกับมหาเทพนะให้ฟัง พอดีว่าจะพิมพ์อะนะ แต่ทีนี้มันเยอะมันยาวก็เลยขี้เกียจอ่านเป็นคลิปดีกว่านะ ต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งที่แม่หมอจะเล่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะแม่หมอไม่สามารถไปเอาท่านยมมาให้คุณเห็น เอามหาเทพมาให้คุณเห็นได้ เอาสภาประชุมสวรรค์มาให้คุณเห็นได้ มันเป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาเนาะทีนี้ถ้าใครรู้สึกว่ามันงมงายมันไร้สาระเนี่ยคุณสามารถที่จะ เลื่อนผ่านได้นะคะ แต่ถ้าคิดว่าฟังไว้เพื่อความเพลิดเพลิน ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นการประดับความรู้เนี่ย คุณก็ฟังไว้เนาะ ทีนี้เนี่ยแม่หมอต้องเล่าก่อนว่า เวลาประชุมเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาทำงานกันเนี่ยช่วงประมาณ ตีหนึ่งไปจนถึงตีสี่ตีห้านะคะ จะเป็นช่วงที่พระสงฆ์พระธุดงค์ เทพ เทวดา พรหม ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะทำงานกันคือช่วงเวลาที่มนุษย์หลับนั่นแหละค่ะอันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้น เวลาแม่หมอตื่นมาทำงานเนี่ยก็จะตื่นในช่วงดึกๆนี่แหละค่ะทุกๆคืน แล้วเวลาตื่นเนี่ยบางครั้งแม่หมอก็ทำงานภาคของมนุษย์ด้วยเนาะก็เหมือนพวกคุณทั่วไปก็จะทำมาหากินอ่ะทำมาหากินหาเงินเลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัวเหมือนกันแต่กลางคืนแม่หมอยังต้องทำงานด้วยนะคะถอดจิตไปปราบผีปราบอสูรไปประชุมสภาสวรรค์ ก็ไม่ค่อยได้พักเหมือนคนอื่นเขาน่ะก็ชินแล้วแหละ ทีนี้เวลาบางทีเราหลับเพลินนะเวลาองค์เขาปลุกน่ะ คุณคิดถึงเสียงตามสายแบบ ตามชนบทอ่ะมันก็จะมีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เป็นวันตีเต่าใดเต่าใดนะคะเหมือนกันหรือว่าดูในหนังจีนอ่ะคุณจะเห็นคนตีระฆังอ่ะตีสองแล้วปิดไฟปิดประตูปิดบ้านให้เรียบร้อยนะคะเหมือนกัน พอเวลาตีสองปุ๊บ องค์เทพเขาก็จะมาปลุกแม่หมอนะคะก็จะมีเสียงผู้ชายนะเป็นเสียงหนุ่มๆนี่แหละค่ะอายุประมาณ40กว่าเนี่ย เขาจะมีหน้าที่ของเขาอยู่เขาบอก ตีสองแล้วจะตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตีสองแล้วจะตื่นมาทำงานได้แล้วเนี่ยคือจะมีคนปลุกอัตโนมัติอะค่ะยังไงยังไงก็หลับไม่ลง ก็ต้องตื่นแล้วช่วงนั้นนะเวลาตื่นปุ๊บเทพสวรรค์เทวดาทั้งหมดเขาก็จะตื่นมาแปรงฟันล้างหน้านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เหมือนคนนี่แหละก็ต้องแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ยเขาจะแต่งชุดสีขาวกัน เพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสวดมนต์นะคะ สวดมนต์เวลาที่มหาเทพเขาสวดมนต์กันเนี่ย ทุกภพภูมิเอาง่ายๆนะเขาก็จะพนมมือแล้วก็สวดมนต์รับผลบุญกันไป ไม่บ่อยครั้งอะค่ะที่แม่หมอเวลาสวดแล้วสวดให้3ภพเนี่ยเขาก็จะรอรับบุญกันแต่ก็อาจจะไม่ได้บ่อยๆส่วนใหญ่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะสวดพร้อมๆกันเขาจะสวดกันแบบมหาเทพผู้ชายสวดเสร็จแล้วก็มหาเทพผู้หญิงสวดแล้วก็องค์เด็กสวดอย่างเงี้ยค่ะไล่สลับสวดกันไปนะเสียงเขาจะเพราะและจะกระหึ่มมากเลยนะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะถ้าคุณมีหูทิพย์เนี่ยคุณก็จะได้ยินได้ ทีนี้แม่หมอต้องเล่าบรรยากาศการประชุมก่อนนะว่าเวลาประชุมสภาสวรรค์น่ะคุณก็คิดถึง สภาของมนุษย์นะคะคล้ายๆกัน คล้ายๆกับเวลาประชุมรัฐสภาอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีองค์ใหญ่21องค์นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะมีตัวแทนนะคะตัวแทนจากแต่ละภพภูมิเนี่ยเข้ามาร่วมประชุมเพื่อที่จะมาโหวตมาแสดงความคิดเห็นหรือมารายงานอย่างเช่นบางทีเจ้าที่เจ้าทางของคุณถึงวันที่เจ้าที่เจ้าทางจะรายงานผลการทำดี หรือว่าสิ่งที่คุณขอให้กับเบื้องบนนะคะเขาจะมีเวลาใช่ปะ เจ้าที่เขาจะส่งไปยัง หัวหน้าแผนกหัวหน้าแผนกก็จะส่งขึ้นไปยังสภาสวรรค์เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็จะเปิดประชุมกันแล้วเขาก็จะมีจอยักษ์จอใหญ่ๆมอนิเตอร์ใหญ่ๆเหมือนกับเวลาคุณดูหนังกลางแปลงนั่นแหละค่ะส่วนเวลาที่ประชุมเฉพาะกิจเฉพาะการอย่างเช่นที่แม่หมอไปประชุมบางทีไปประชุมกับมหาเทพเป็นการส่วนตัว หรือประชุมกับพี่ยมอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยพี่ยมเขามาหานะพร้อมกับ ไฟโลกันของเขานะเวลาพี่ยมมาก็จะร้อนร้อนอ่ะให้สื่อให้รู้ว่าพี่ยมมาหาละ เหมือนมาด้วยหน้าตาที่คร่ำเครียดมากมาว่ามีเรื่องจะปรึกษาหารือ อยากจะได้คำปรึกษาหารือกันก็เลยเมื่อคืนก็จัดเตรียมที่จะไปกันนะคะเวลาประชุมเนี่ยเขาจะเป็นโต๊ะกลมนะคะเป็นโต๊ะกลมโต๊ะกลมใหญ่ๆเลยแล้วก็จะนั่งเป็นวงกลมนะคะคุณเคยเห็นเวลาประชุมของพวกฝรั่งนะ ประชุมเป็นโต๊ะใหญ่ๆวงกลมแล้วก็จะมีจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆนะคะ จะบอกว่าข้างบนน่ะเทคโนโลยีเขาไปไกลกว่าของโลกมนุษย์นะคุณโน้ตบุ๊กอะไรเขาก็มีหมดเลยค่ะระบบสัมผัสอะไรเงี้ยเขาก็มีหมดเลยค่ะ ทีนี้อย่างเมื่อคืนเนี่ยองค์ลูกของแม่หมอองค์ชายองค์หญิง องค์พระพิฆเนศก็เตรียมเป้เตรียมกระเป๋าเตรียมพร้อมอะค่ะที่จะไปประชุมกับแม่หมอองค์เด็กๆเขาก็จะเตรียมในเป้ก็จะมีขนมน้ำนม มาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ประชุมกันนานเด็กก็ไปกินรอได้นะ ทีนี้ ต้องบอกก่อนว่าที่พี่ยมเขาเรียกประชุมด่วนเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงเดือนเนี้ยมันเป็นช่วงที่ นรกเปิดเนาะบวกกับเป็นช่วงที่ เทศกาลกินเจที่กำลังจะมาถึงเขาจะปลดปล่อยพวกภูตผีวิญญาณขณะเดียวกันเขาจะเก็บกวาดคนตายเนี่ยดังนั้นช่วงเนี้ยช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอแทบจะไม่ว่างเลยนะงานเยอะมาก ถ้าคุณ มีญาณสัมผัสกับองค์ของคุณได้เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณแลดูจะเงียบเหงาอะแลดูจะเพลียๆแลดูจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับคุณเพราะว่าเขาต้องการช่วยทำงานนะคะด้วยว่าคนตายมันเยอะมากเลย บวกกับอสุรกายเนี่ยมันขึ้นมามันอยู่บนโลกมนุษย์อะกองทัพมันแข็งแกร่งมากณเวลานี้เต็มไปหมดเลยเนาะ ทีนี้เหมือนกับว่าสิ่งที่ปรึกษาหารือการประชุมกันแม่หมอจะบอกแค่บางส่วนที่จะบอกได้นะบางส่วนถ้าเป็นความลับสวรรค์ก็อาจจะไม่สามารถบอกได้ ด้วยว่ามันจะมีการเก็บกวาดนะคะเก็บกวาดเยอะ คนตายเยอะก็คือเขาจะฉายภาพ ภาพที่เห็นนะก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับภัยพิบัติเกี่ยวกับความตายนะ คือแล้วก็เห็น เทพมังกรนะคะมังกร นาคราชเขาทำงานกันพร้อมแล้วนะ เทพมังกรนาคราชเขาจะช่วยทำในเรื่องของไฟเรื่องของดินแล้วก็เรื่องของน้ำและลมก็คือจัดเต็มดินน้ำลมไฟ นั่นหมายความว่า ภัยพิบัติรอบโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะจากนี้มันจะเกิดขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขาจะเก็บกวาดทีนี้พี่ยมเขาก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้ามัวแต่มาเปิดปิดประตูเป็นรอบๆอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยอ่ะเหนื่อยคือเหมือนเงี้ยอัดงานอ่ะอัดงานแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องทำงานแบบเป็นช่วงๆเขาเหนื่อยเขาก็เลยบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเอาฐานนรกอ่ะมาอยู่บนโลกมนุษย์ ทำเป็นประตูเหมือนกับ8ทิศอ่ะคุณประตู8ทิศที่มันจะส่งถึงกันได้8ทิศก็คือจะไปทั่วโลก8มุมรวมทั้งในประเทศด้วยนะ แล้วก็คือจะมีจุดศูนย์กลางอ่ะอยู่จุดจุดหนึ่งเพื่อที่จะเป็น เหมือนกับประตูส่งต่อลงนรกอย่างเร็วนะคะก็คือขึ้นมาในเมื่ออสุรกายมันตั้งฐานทัพอยู่ที่โลกมนุษย์ พี่ยมเขาก็เลยขอว่าจะตั้งฐานอยู่ที่โลกมนุษย์เช่นเดียวกัน ไม่ต้องเสียเวลามากำหนดเวลาเปิดปิดแล้วมาเร่งงานเป็นช่วงๆเพราะว่าคนตายจะเยอะมากเลย ก็เลยประชุมกันว่าโอเค ตกลงให้ตามนั้นแล้วก็แบ่งเหมือนกับแบ่งสายนะคะว่า8ทิศเนี่ยให้ยมราชแต่ละทิศเนี่ยเขาไปอยู่ดูแลด้วย อยู่ดูแลด้วยนะเพื่อที่จะจับเอาคนตายเนี่ย คนตายคือคนมันจะตายอีกเยอะนะคะลงแต่ละสายแล้วมารวมอยู่ที่แกนกลางแล้วก็ คัดเสร็จแล้วก็ลงนรกภูมิเขาก็จะมีคัดของเขาว่าส่วนหนึ่งไปอยู่ตรงจุดไหน ผีบางส่วนก็ไปรอผุดเกิดผีบางส่วนก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาเกิดนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะว่าเขาจะได้กระจายงานแล้วก็รับคนตายได้เร็วขึ้น นั่นหมายความว่า เนื่องจากภัยพิบัติอะไรมันจะเกิดขึ้นเยอะแล้วเนี่ย คนที่ทำชั่วนะคะผลกรรมคุณก็จะรับกรรมเร็วขึ้นทีนี้ถามว่าแล้วจุดศูนย์กลางอ่ะ พี่ยมเขาเอาไปไว้ตรงไหน อยากรู้ใช่ไหมล่ะ จุดศูนย์กลางนรกภูมิมา ปากนรกอ่ะเอาง่ายๆว่าปากนรก เขาเลือกตั้งฐานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ตรงศาลหลักเมืองแต่ ก็บอกแล้วไงตรงนั้นแหล่งรวมผีแหล่งรวมไสยศาสตร์ใครจะบอกว่า งมงายไร้สาระก็เรื่องของคุณเพราะคุณไม่ได้เห็นอย่างที่แม่หมอเห็น คุณไม่เชื่อก็เรื่องของคุณนะ ส่วนใครจะเชื่อคุณก็ฟังไว้พิจารณาอย่างน้อยคุณก็เอาไว้สำหรับปกป้องตัวคุณเอง นรกภูมิปากนรกใหญ่นะคุณเคยเห็นปากสวรรค์ไหมอาจจะไม่เคยเห็นนะแม่หมอมีลงในประวัติแม่หมอนะปากสวรรค์เขาก็จะเป็น วงวงอ่ะเป็นวงวงเหมือนวงแหวนใหญ่ๆอ่ะคุณแล้วเขาก็จะทะลุมิติกันได้ ปากนรกภูมิก็เหมือนกันก็จะเป็นวงใหญ่ๆแล้วเขาก็จะเอาฐานกทมเนี่ยเป็นปากนรกภูมิค่ะ นั่นหมายความว่าศูนย์รวมของความตายอยู่ตรงไหนอ่ะกรุงเทพไง ไม่ได้ให้กลัวนะ ทีนี้ ต่อนะ ต่อให้ไม่ได้ตั้งฐานทัพนรกภูมิที่กรุงเทพยังไงยังไงอ่ะภัยมันก็ต้องเกิดอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ระมัดระวังน้ำนะคะน้ำที่จะตามมาเนาะตอนนี้คุณอาจจะได้เปิดเห็น หลายๆจังหวัดนะอาจจะได้เห็น UFO มนุษย์ต่างดาว ยานอวกาศ มนุษย์ต่างดาวมีสองฝั่งนะมีฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีฝั่งที่จะมาทำให้เกิดภัยพิบัติร่วมให้เกิดภัยพิบัติ เก็บกวาดคนกับฝั่งที่จะมา ทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของ เทคโนโลยีความเป็นอยู่การใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอันนี้คุณก็เอาไว้ค่อยๆไปดูข้อมูลใน YouTube จากคนอื่นๆได้นะคะแม่หมออาจจะไม่ได้พูดถึงตรงนี้แค่จะบอกว่าตอนนี้เขากำหนดแล้วว่าปากประตูนรกอาจจะมาตั้งที่กรุงเทพนะ เพื่อที่จะดึงคนไปอยู่ตรงนั้น แต่คุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะใช้ชีวิตประจำวัน <laughs> คนเราเวลาถึงที่ตายมันก็ตายอยู่ดีเลยเนอะ เอาเป็นว่าคุณแค่ เตรียมน้ำอาหารเครื่องดื่มหยุกยารักษาโรคสำหรับตัวเองนะคะ ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ตุ้มตามกันขึ้นมาคุณก็รีบออกจากตรงนั้นเนอะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่ที่สูงกว่าไปเช่าอยู่ที่ไหนอยู่ก็ได้เพราะตอนนี้นรกเขาเริ่มจะทำการเก็บกวาดนะคะ ทำการเก็บกวาด เพื่อให้การเก็บกวาดมันเร็วขึ้น ดังนั้นแม่หมอก็ได้แต่เตือนว่าจงอยู่ในความไม่ประมาท เขาจะเก็บกวาดได้หลากหลายทางนะอย่างเช่นวิกฤตการเงิน การเงินมันจะแย่ไปเรื่อยๆทำให้คนไม่มีทางออกแล้วฆ่าตัวตายฉกชิงวิ่งราวเศรษฐกิจมันจะร่วงกรูกันไปหมดนะคะ ระบบการเงินการธนาคารนะมันจะมีปัญหา คุณก็พยายามใครมีเงินนะก็เก็บที่เก็บทองเอาไว้นะคะ แล้วก็เรื่องของ การจราจรในบ้านเมืองมันจะเกิดขึ้น แม่หมอไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่สิ่งที่แม่หมอพูดเนี่ยมันคือจาก1ปีถึง10ปีข้างหน้า10ปีนี่คือภัยพิบัติใหญ่นะแต่1 ถึง 2ปีมันอาจจะเกิดย่อมๆ ได้ตลอดเวลา คุณก็เตรียมเอาไว้อะเสบียงอาหารนะถ้าใครมีเงินก็ไปสร้างเศรษฐกิจพอเพียงพืชหมุนเวียนของคุณเอาไว้จะได้มีอยู่มีกินมีใช้เนอะ ภัยพิบัติทางน้ำทางไฟนะคะลมฝน มันจะตกแบบ มันดูแปลกๆอะตกแบบเหมือนไม่หยุดอะตกไปเรื่อยๆและจำไว้ว่าเวลาที่น้ำท่วมกรุงเทพเมื่อไหร่ทะเลจะหนุนสูงเมื่อนั้น น้ำมันจะระบายไม่ออกแล้วน้ำทางเหนือเนี่ยมันจะไปสมทบ ซึ่งมันจะหนักขึ้นทุกๆปี ต้องบอกเลยว่าทุกๆปีใครที่อยู่ตรงชายฝั่งนะคะ ชายฝั่งอันดามัน อ่าวไทย สองฝากฝั่ง คุณก็คอยฟังข่าวสารนะคะถ้ามันมาถึงเพื่อนบ้านแรงเมื่อไหร่นะคุณก็ต้องเตรียมรับเพราะว่าเหตุการณ์เวลาที่มันจะเกิดมันจะเกิดปุบปับแล้วมันจะไม่มีการเตือนมันจะเป็นการเก็บกวาดนะตอนนี้ท่านยมบาลเขาพร้อมที่จะเก็บกวาดแล้วเขาบอกแบบนี้ คือเขาจะเคลียร์จะล้างเพื่อที่จะเตรียมสร้างใหม่นะคะ เตรียมสร้างใหม่เนาะในที่นี้ ประตู8ทิศที่เชื่อมโยงอ่ะเขาจะแบ่งเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าใยแมงมุมอ่ะจะเห็นใยแมงมุมใช่ไหมที่จะแตกกระจายออกไปอ่ะ ในประเทศก็จะมีทุกมุมทุกมุมที่เชื่อมต่อกันถึงทุกภาคแล้วก็ไปยังทั่วทุกมุมโลกนะคะ แล้วจุดศูนย์กลางทำไมต้องมาอยู่กทมล่ะ ก็เพราะว่าวันข้างหน้าเนี่ย ศูนย์รวมศาสนามันอยู่ที่ประเทศไทยไง ดังนั้นการล้างมันก็ต้องอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ถ้าคุณมีชีวิตอยู่ยืนยาวไปอีก 10-20 ปีข้างหน้าแม่หมอเชื่อว่าคุณก็คงได้เห็นอ่ะถ้าคุณอยู่วัยเดียวกับแม่หมอก็น่าจะได้เห็นแหละ ในวันนี้ แม่หมอแค่จะบอกว่าเชื้อร้ายมันกำลังจะมานะ ภัยพิบัติก็กำลังจะเกิด ให้คุณระมัดระวังตัวเพราะว่านรกภูมิเขาตั้งเตรียมจะต้านทานทัพแล้วใครที่ เริ่มเห็นภูตผี เริ่มเห็นอสุรกาย อสุรกายนี่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นได้นะแต่คุณไม่ได้เห็นซาตานหรอกเพราะซาตานมีแต่แม่หมอที่เห็นได้อยู่แล้ว คุณอาจจะได้เห็นบริวารเขาถ้าคุณได้เห็นสิ่งเหล่านี้แม่หมอจะบอกว่าคุณต้องทำจิตให้นิ่งและว่างนะคะแล้วคุณจะปลอดภัย มันก็เหมือนกับคุณเห็นผี ผีก็เห็นคุณได้เขาจะทำอะไรคุณก็ได้เขาสามารถทำกายทิพย์ของคุณได้คุณก็จะตายเมื่อนั้น เวลาคุณเห็นอสุรกายให้ทำจิตเหมือนกับมองไม่เห็นนะคะ แล้วคุณก็จะปลอดภัยเพราะนับจากนี้ จะมีหลายหลายคนที่จะได้เห็นบริวารอสุรกายมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่นิทานแต่งนะคะเพราะแม่หมออยู่กับอสุรกายมาตั้งนานแล้ว แต่ถ้าคุณไม่เคยเจอเลยในชีวิตนี้ก็ยินดีกับคุณด้วยค่ะ ที่คุณอาจจะ โชคดีเนาะที่ไม่ได้เจอสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าใครลงมาที่ทำหน้าที่แบบแม่หมออยู่กับผีอยู่กับซาตาน อยู่กับการเก็บกวาดอยู่กับการคัดคนคุณก็จงทำหน้าที่ของคุณไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทั้งปู่เวท ทั้งปู่อัลเลาะห์ทั้งพระเยซูทั้งทุกองค์เมื่อคืนเขาก็ประชุมร่วมกันนะคะก็คือต่างฝ่ายต่างแยกทำหน้าที่กันไปณเวลานี้คือเวลาแห่งการเก็บกวาดยังไม่ใช่เวลาสร้างนะคะเวลาแห่งการเก็บกวาดก็หมายความว่า ทุกๆองค์ เขาจะมีบริวารในการเก็บกวาดของเขาอยู่ ดังนั้นเนี่ย เวลาคุณศึกษาธรรมะเนี่ย คืออย่าไปฟังใครต่อใครว่าเอ้ยบูชาองค์นี้แล้วห้ามบูชาองค์นั้นไม่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่กันเป็นสวรรค์เขาคือ พระธรรมคำสอนคือบทเดียวกันของพระพุทธองค์นะคือการปล่อยวาง ปล่อยวางนะเข้าสู่นิพพานเนอะ ทีนี้เอาเป็นว่าแม่หมอก็ได้แค่เตือนว่าตอนนี้เขากำลังจะเริ่มต้านฐานทัพของนรกภูมิในการเก็บกวาดและภาพที่เขาฉายขึ้นจอมอนิเตอร์มันก็คือภาพ อสุรกายในร่างมนุษย์เต็มไปหมดเลยอะใครที่มีกิเลสใครเล่นของคุณไสยมนต์ดำเนี่ยอสุรกายจะเข้าแทรกแล้วเอาคุณไปเป็นทาสบริวารตอนที่คุณตายแล้วนะวิญญาณไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดมันจะกลายเป็นข้าทาสบริวารของพวกอสูรซาตานดังนั้นอย่าเล่นของอย่าเล่นคุณไสยนะลูกดวงแม่หมอเนี่ย100 คน99 คนโดนคุณไสยหมดคือแม่หมอไม่สามารถที่จะไปช่วยทุกคนได้เพราะทุกคนไม่ใช่จะมีบุญบารมีมาเจอแม่หมอได้ไง นะแล้วเวลาคุณไปถอนที่อื่นมันก็อาจจะไม่ได้ถอนจริงอาจจะไม่ได้ปราบหมอผีให้คุณจริงไง แต่ให้คุณระมัดระวังให้มากๆพยายามทำตัวเองให้มีศีลนะคะให้มีศีลให้มีธรรมเข้าไว้อย่างน้อยสิ่งชั่วร้ายมันก็จะได้ไม่ครอบงำคุณนะคะตอนนี้ทุกๆองค์เขากำลังจัดบริวารของเขาที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการคัดคน หลายๆคนที่ถามว่าตัวเองคือนารีขี่ม้าขาวใช่ไหมแม่หมอบอกแล้วไงมีเยอะแยะนารีขี่ม้าขาวหน้าที่นั้นแตกต่างกันไปถ้าคุณเชื่อว่าคุณคือคนหนึ่งที่เป็นนารีขี่ม้าขาวแล้วคุณมีหน้าที่อะไรหน้าที่เก็บกวาดคนเหรอหน้าที่ให้ศีลให้ธรรมคนเหรอหน้าที่ช่วยคนเหรอหน้าที่สร้างอาสมเหรอหน้าที่บำบัดรักษาเหรอทำหน้าที่ตรงนั้นนะคะ คือต้องช่วยกันแล้วค่ะเพราะว่าคนมันจะ เจ็บป่วยคนจะตายเยอะเชื้อโรคร้ายก็กำลังจะ ทยอยเข้ามานะคะ ไม่ได้พูดให้คุณกลัวแต่ให้คุณตั้งรับในสิ่งที่มันจะเกิดเร็วๆนี้นะคะโอเคเนาะแม่หมออาจจะมาถ่ายทอด ประมาณนี้นะคะ ก็ ฟังอย่างมีสตินะคะฟังอย่าง วินิจวิเคราะห์พิจารณาตามเนาะ ถ้าใครไม่เชื่อรู้สึกว่าฟังแล้วมันงมงายฟังแล้วมันรบกวนจิตใจคุณคุณก็เลื่อนผ่านนะส่วนใครที่เชื่อแล้วหลายๆคนบอกว่าโหลดรูปแม่หมอไปแล้วมันกันผีกันอสูรได้หรอได้นะคะเพราะว่า อสูรซาตานมันไม่ได้เห็นหน้าตาอย่างที่คุณเห็นแบบนี้มันเห็นกายข้างในของแม่หมอนะคะหลายๆคนอัพรูปแม่หมอขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกว่าขับไล่ได้จริงมีพลังอันนี้ก็โอเคค่ะตามนั้นเลยแม่หมออนุญาตนะคะอนุญาต ก็ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยนะคะถ้าเกิดพี่ยมเขามีการทำกิจการงานใดๆที่มัน เริ่มหนักหน่วงมากขึ้นแล้วสามารถที่จะมาบอกกล่าวคุณได้แม่หมอก็จะมาบอกกล่าวเนาะ โอเคนะคะก็ตามนี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ